เด็กไทยทันสื่อ ไอ ซี ที ตอน โฆษณาแฝง เฟิร์นดูนี่สิ มีขนมยี่ห้อนี้ด้วย เราเห็นในรายการเกมโชว์อ่ะ อืมอืมเนี่ยนะเขาให้ดารามากินแข่งกันด้วยล่ะ และเขาบอกว่าอร่อยด้วย ลองซื้อไปกินกันไหม ไม่ได้การแล้วล่ะ อย่างนี้ต้อง เด็กไทยทันสื่อ ไอ ซี ที นี่นะฝ้ายพอเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการนั้นนะสิ เราจึงได้เห็นขนมนั้นน่ะ ตลอดรายการ ดูซ้ำไปซ้ำมาก็ติดตา ทำให้เราอยากซื้อขนมนั้นน่ะมาลองทานนะสิ แต่เฟิร์นว่านะมันแพงไป ไปซื้ออันอื่นดีกว่า นี่ไงนี่ไง คล้ายกันเลย แต่ถูกกว่าด้วยนะ เราเคยกินแล้วอร่อยมาก และมีคุณค่าทางอาหารเยอะด้วย ที่สำคัญนะ เวลาซื้อขนมอย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยจ้า จริงด้วยสิ กินขนมขบเคี้ยวมาก เดี๋ยวอ้วนเหมือนมะตูม <laughs> อ๋อใช่ ใครนินทาฉันเนี่ย